One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับผมมิสเตอร์นันครับ วันนี้มากินข้าวกับมิสเตอร์นันอีกแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปชมการกิน ข้าวของมิสเตอร์นันนะครับผม ใครที่หลงเข้ามาครับช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ มิสเตอร์นันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้มิสเตอร์นันมี มีหยัง มาเบิ้ง ไก่ต้มน้ำปลาครับครับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผม มีข้าวเหนียว หน่อยหนึง ข้าวเหนียว สิบบาท อันนี้ก็ ต้มเองครับ เหลือมา <laughs> หิวเข่าวครับผม ก็ สโลแกนมิสเตอร์นั่นคือเพื่อนแท้ พันจอกนะครับอันนี้คือน้ำกระชายดำครับน้ำกระชายดำ อย่ากินเยอะนะครับกินเพื่อสุขภาพ กินฆ่าเชื้อโรค มันได้ผลจริงไหม ไม่รู้ครับกินวันละโบกสองโบกนะครับเพื่อ ที่เขาแซ่บครับผมมาจวดน้ำกันครับ วันโบก อืม ซีมันก็ ไก่ต้นปลาครับผม ไก่เหลืองครับ ชิมป่ะ จิ้มซีฟู้ดครับ วันโบกแล้ว ข้าวเหนียวสิบบาทครับ ปีก <laughs> กับวิญญาณกระดูกครับผมกินซ้ำนี่แหละ ยุคนี้ตรงประหยัดครับ นี่ กินซ้ำนี่แหละครับผม แซ่บๆ อืม พักกับยัง สลัด เอาเรื่องนี้เขาเมื่อกี้เขามิสเตอร์นั่นครับผม เขาซื้อเขามา เขาคนเหนียว จิ้มซีฟู้ดครับ อืม ไก่เหนียวเหนียว ยังชัดๆ แตงครับ แซ่บหลาย ได้โบกหนึ่งครับ น้ำกระชายดำ กินใต้ต้นไม้ มีแต่ใบไม้เต็มเลยครับช่วงนี้ดูดูใบไม้ร่วง อืม ตอนนี้ ไก่ต้มปลา ถ้ามีเตยนั่นเดี๋ยวนั่งกินแบบนี้แสดงว่าวันหยุดครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ครับผม ผู้เดียวไม่ต้องกินหลายหรอกครับ คำใหญ่ๆ ติดตัวอะไรให้กินข้าวแซ่บครับ มาดงดู ดากไก่ มีลูกน้องครับข้างล่าง เพลงสอง ตะทอง พ่อบนเนาะ มีเตอนั่นพ่อบนเนาะโบกหนึ่งเนี่ย มันต้องมีสองโบกแน่นอน <laughs> มาตรฐานมีเตอนั่นสองโบกครับ ปรุงเล็บนาง สุดยอดครับ กินหมองไหนไม่รู้ อันนี้ของลุงน้องครับ ของเจ้าทอง ไปว่าท่านนี้เขามา มาครับผม เดี๋ยวมีเตือนนั่น อยู่ใต้ต้นกาสะล่องครับผมต้นดอกปีด นานี่ใบก็โล่นครับ ล่วงล่วง ไปกินมาเรียนกับสิพันกันแหละ เดี๋ยวสเต็ปมิเตอร์นั่น กินแล้วเบ้าดู <laughs> มีความสุขครับผม ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ ดูแลสุขภาพครับผม ลืมออกนอกลืม ใส่แมส พกแอลกอฮอล์ยิ่งดีครับผม ครับ กินไม่ได้อันนี้ ให้ลูกน้องครับผม เจ้าทองอ่ะ อ่ะไปไหนแล้ว เอา ไป ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ มันท่านเปื่อยไปไหนครับ ไก่เหลืองละ หยาบ นี่ตัวนั่น เอาอีกจักโบกันครับ มาตรฐานสองโบครับผม ทูบก มีความสุขในการทำคลิปครับผม สั่นไปก่อนสั่นไปก่อน เพื่อนแจ้เว้ยเพื่อนแท้เปอร์เซ็นต์ลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ทูบวกครับ กระชายดำ สรรพคุณหลายครับผมกระชายดำ กินหน่อยเป็นยาครับ กินหลายลิ้นซึม คนอีสานดูกันครับ กินบวกสองบวกนี่เข้าแซ่บ ระวังน้ำหนักขึ้น คำเตือนครับ ยอด ต้องหอมที่ ใส่ได้อีนี่ กินข้าวแซ่บ คนอีสานส่วนมากเขาจะ เน้นข้าวเหนียวครับ ไม่เน้นกับ ฮะ อืม ยอดผม อยากกำลังฟังเลยครับผม กินเสร็จนี่ก็จะ ไปหาตอบคอมเมนต์ครับ ไปเยี่ยม เพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ครับ พี่ๆป้าๆน้องๆครับทั่วโลกครับเดี๋ยวมิสเตอร์นั่นก็จะไปเยี่ยมครับ มิสเตอร์นั่นก็จะปล่อยคลิปไปเรื่อยๆครับ ที่หาเมื่อมิสเตอร์นั่นยังจะไปตอบด้วยครับ ไผมาเยี่ยมหรือว่า มิสเตอร์นั่นไปเยี่ยมไผ เราเป็นเพื่อนกันครับผม จ้าแน่ จะไปทั่วครับ ใจเย็นครับผม สี่ห้าวันค่อยไปเยี่ยมกันครับ อยู่เขา กฎระเบียบหลายเลยที มิสเตอร์นั่นก็จะลงคลิปล่วงหน้าไปเรื่อยๆครับ ตอนไกลครับ สี่หาเมืองจะไปตอบครับ ทำไปเรื่อยๆครับยังเถื่อนผ่านน้ำขอ เห็นเลิกก็ คิดฮอด เอฟ ซี พี่น้องทั่วโลกครับผม เขาเป็นคนดังครับ บ่ฮู้ว่า สิผ่านทำได ทำไปเรื่อยๆ สามสี่มื้อลงคลิปเทื่อนึง แต่ว่าตอบนี่ก็ซ่าแน่ครับ ห้าถึงหกมื้อเจ็ดมื้อก็ว่าไปจะ อย่าฟ้าวลืมกันนะครับผม เดี๋ยวมิสเตอร์นั่นก็จะไปเยี่ยมเพราะว่า ทำงานพร้อมเฮ็ดคลิปพร้อม เผื่อผ่านครับผม มีขาครับ อืม สองบวก เริ่มเลยที่แล้วครับผม มีเตอร์นั่นสายจวด เชฟอินดี้ เดี๋ยวที่มีการตกแต่งเนื้อให้ชมครับผมเนื้อโคขุนครับ เหนียวแข็งหน่อย ไก่เหลือง ช่วงนี้คลิปมิสเตอร์นั่นก็อาจจะยาวแหน่จังหน่อย ฝีมือต้มของ แม่บ้านครับแม่เชฟสี่ เชฟสี่กัน เดี๋ยวนี้ไปเรียนต่างจังหวัดแล้วครับผม เข้ากระเบิด มิสเตอร์นั่นก็เริ่มอิ่มแล้ว เหลือกระดูก เดี๋ยวจะไว้ให้ ลูกน้องครับผมเจ้าทอง พี่ของช่องมิสเตอร์นั่น เดี๋ยวนี้บ่ได้ลง คลิปไอ้ทองเลยครับผม จับละ มิสเตอร์นั่นอิ่มแล้ว ขออนุญาตครับผมเอาไว้เนี่ย น้ำจิ้มกับเบิดละ ไก่ก็กระดูก เดี๋ยวไว้ให้ลูกน้องครับผม ไปเดี๋ยวท่องครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม มิสเตอร์น่าจะตาไล่แล้ว ฮานะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเอ่อมีความสุขในการได้ทำคลิปนะครับผมผ่านตัวไหนก็คือ ผ่านครับถ้าไม่ผ่านก็สู้ต่อไปเหมือนมิสเตอร์นันมิสเตอร์นันไม่ผ่านมิสเตอร์นันก็สู้ต่อไปให้กำลังใจให้กำลังใจตัวเองนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจมิสเตอร์นั้นครับผมเพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป คลิปมาปังแต่ ขยัน ขยันทำ มันก็ผ่านครับ ถ้าเราขี้เกียจ มันก็ผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ครับ เราต้องสู้ต่อไปเพราะว่ายูทูบเบอร์ อาชีพที่คนใฝ่ฝัน ใฝ่ฝัน ถ้าเราจะใฝ่ฝันเราต้องนอนก่อนครับต้องฝันครับ เด็กๆน้อยๆครับผมฮาครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจมิสเตอร์นันด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ